นี่ตอนนี้เราก็ได้ออกมาเป็น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาพาไปชมข้างใน เป็นยังไง ก็ตรง โอ้โห นี่หลังองค์พระนะครับหลังองค์พระ อันนี้ก็มีเป็นที่นั่นหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วแต่เราจะมา ร่มร่มรื่นดีนะครับตอนเย็นๆน่ามาเที่ยวดู ว่าจะมารีวิวให้ดูหลายครั้งแล้วยังไม่มีโอกาส นี่เป็นลานฝึกขับรถนะครับผมหยอกผมหยอกลานเล่นๆไม่ใครจะมาฝึกขับรถก็ได้ที่นี่เขา ได้มาฝึกขับรถที่นี่ก็ได้ใครไม่เคยมา ผมก็มาฝึกพาน้องสาวมาฝึกที่นี่นะครับฝึกขับรถ นี่ ก็ไปดูครับไปที่เที่ยวเยอะแยะ หากใครไม่มี หรือว่างจากอะไรอยากหาที่พงที่พักเที่ยวเล่นก็มาที่นี่ได้ครับ น้ำพุร้อนสมอทอง เอ็นแม็กอันนี้ นั่นเลย นี่ บรรยากาศ ก็โอเคอยู่นะครับ แต่แดด ร้อนไปหน่อยไม่หน่อยนะเยอะเลย อืม ใช้ได้ใช้ได้อยู่ นี่ นี่ ได้มาถึงที่ร้อยแล้วร้อยยี่สิบห้า เอ็น Max นีโอ โอ้ยปลาพูดเบลอเลยว่า นี่นะครับนี่ก็เขื่อนน้ำร้อนติดกับเขื่อนครับ ไททัน สวยเป็นลานลานจอดรถ สวยงามสวยงาม นี่ ก็สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางจะกลับแล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นี่พระอาทิตย์ตกดินโคตรสวยอะ อยู่คนเดียวมันเหงา พระอาทิตย์ตกดินนะครับโคตรสวยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ จอดถ่ายรูปก่อนวันนี้แล้วพี่ อันนี้ก็เป็นไอ้เขื่อน นี่นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนู้นที่แช่เท้า นี่ก็เป็นน้ำเท้าใหญ่ มาเที่ยวได้นะครับ ผมก็จะได้เดินทางออกที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ โอ้โหพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยครับ ตอนเย็นๆก็มาชมกันได้นะครับใครอยากมาชม สวยสวยสวยนี่อันนี้เป็นเขื่อนนะครับฝั่งขวาเป็นเขื่อน ฝั่งซ้ายเป็นพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศก็ อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นบรรยากาศอ่ะโอเคอยู่ถือว่าผ่าน สวย พระอาทิตย์ตกดินสวยนะครับสวยจริงๆไม่ใช่ว่าโม้ ถ้าไม่ สวยไม่ถ่ายดูหรอกไม่รู้จะถ่ายดูทำไม ประโยชน์ เราต้องถ่ายดูแต่ที่สวยๆโอเคเดี๋ยวไปถึงไอ้สปริงเวย์เดี๋ยวถ่ายใหม่ครับ <coughs> นี่นะครับ เขื่อนห้วยแก้วของเรา ข้างล่างมีไอ้นั้นสวนสัตว์นะครับมีควายมีควายสวนสัตว์ <laughs> นี่โอ้โห สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองก็มีนะครับมาเที่ยวได้ ตอนเย็นๆลมพัดข้างหลังก็เป็นพระอาทิตย์ตกดิน สวย รูปภาพ รูปภาพก็สวยนะครับไม่ได้ขี้เหร่รูปภาพโอ้โหสวย ไอ้คือข้างหน้าก็มีรถ รถทีมงานผมเองครับ เขาพาผมมาถ่ายไงเขามาเที่ยวผมก็มาถ่าย ลมลมเสียงลมจะดังหน่อยนะครับแต่ก็ดังไม่มากหรอก แต่ข้างหลังสวยจริงข้างหลังก็ ผมบอก ผมบอกเลยข้างหลังนี่สวยจริงเลยนะ โอเคเดี๋ยวถึงสปริงเวย์เดี๋ยวถ่ายให้ดูไหม โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ